สวัสดีค่ะ พี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทิปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาแวะไหว้พระที่วัดเมรุราชิการามนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะเมื่อมาถึงหน้าวัดนะคะ ทางเข้าวัดก็จะเป็นซุ้มประตูโบราณ ซึ่งเป็นแบบกำแพงเตี้ยๆนะคะ ก็จะดูเก่าแก่มากค่ะ ก็จะมี
ปลาตะเพียนไหมคะตัวละยี่สิบบาทเอง
เหรอคะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ
ค่ะแล้วพี่ซื้อไหมล่ะคะอันนี้เป็นถวายหลวงพ่อได้หลวงพ่อท่านชอบค่ะแล้วพี่ซื้อไหมล่ะคะ
ขายอะไรนะคะ ขายปลาตะเพียนเหรอคะ
ค่ะ
ปลาตะเพียนเอาไปห้อยได้
ค่ะห้อย
หลวงพ่อ หลวงพ่อชอบเหรอคะ
ค่ะ
เอาไปห้อยตรงไหนของหลวงพ่อคะ
เราจะห้อยตรงไหนก็ได้หรือเราจะถวายก็ได้ หรือเราจะเอามาห้อยกระเป๋าก็ได้ค่ะ
ตัวละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่กลับมาซื้อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พอเราเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็จะเจอบริเวณด้านหน้าค่ะ ซึ่งมีดอกไม้ธูปเทียนขายค่ะ และที่สำคัญทุกวัดนะคะ ก็จะต้องมีเนี่ยค่ะ สำหรับคนชอบเสี่ยงดวงนะคะ เปิดประตูดวงไว้เลย แล้วก็จะมีพระให้บูชานะคะ ก็จะดูเก่าแก่เป็นพระสมัยอยุธยาค่ะ ตัวโบสถ์เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวโบสถ์เก่าแก่ คือวัด วัดเมรุราชิการามเนี่ยนะคะ จะเป็นวัดเก่าแก่ อ่า ตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ แต่จะเป็นวัดที่จะไม่ได้ถูกทำลายค่ะ ในขณะที่พม่าเข้ามาบุกตอนที่เสียกรุงครั้งที่สองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพม่าเขาก็จะทำลายวัดต่างๆ โดยการเผาทิ้ง แต่วัดเนี้ยไม่ได้ถูกทำลายเลยค่ะ ตัวโบสถ์ใหญ่มากนะคะ ที่สาเหตุที่ไม่ได้ถูกทำลายเนื่องจากว่าพม่าเขาใช้เป็นฐานในการที่ตั้งทัพอยู่ที่นี่ค่ะ วัดก็เลยมียังมีสภาพสมบูรณ์อยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ว่าสถาปัตยกรรมอันนี้คือเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปวิหารพระคันธราชพันห้าร้อยปีก่อน
อ่าค่ะ เราจะเดินไปเยี่ยมชม เอ่อ ไป ไปไหว้พระค่ะ พระคันธราช ซึ่งอยู่ในวิหาร พระคันธราชเป็นพระเก่าแก่นะคะ อายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี มีรูปลักษณะสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
พอมันติดตรงนี้ครับเนี่ย อ๋อ ได้ได้ ติดอะไรเสาหลักเมืองสมัยโบราณเนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพระคันธราชกันนะคะ มาแล้วค่ะ พระคันธราชก็จะเป็นพระเก่าแก่ จริงๆทำด้วยหินเขียวค่ะ ถ้ามองไกลๆเนี่ยคิดว่าเป็นสำริดหล่อนะคะ เพราะว่าใหญ่มากไม่น่าจะมีหินอะไรใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นหินเขียวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใหญ่มากเลย ค่ะ ที่ผนังโบสถ์ก็จะมีร่องรอยของการวาดภาพไว้นะคะ เป็นวาดภาพตั้งแต่โบราณนะคะ สวยงาม ประตูก็จะเป็นประตูแกะสลักไม้ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพระอุโบสถใหญ่กันนะคะ ที่เป็นอุโบสถของพระประธานนะคะ นี่ค่ะ มาถึงเราก็เดินขึ้นบันไดสีเขียวขึ้นมานะคะ อุโบสถก็จะใหญ่มากเลย หน้าอุโบสถก็จะมีพระอยู่ค่ะ เป็นพระปางอุ้มบาตร เข้ามาในพระประธานในในโบสถ์ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่ดูเก่าแก่ตั้งแต่เสาเลยนะคะ คือเสาก็จะเป็นตัวเรือนเสา ขนาดใหญ่ เรียงรายเลยค่ะ ดูสวยงามมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายทองนะคะ องค์พระประธานนะคะ ก็จะคือองค์พระ หลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารนะคะ โมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ คือชื่อท่านค่อนข้างยาว แต่ว่าสถาปัตยกรรมจะเป็นสถาปัตยกรรมมาคล้ายๆพม่าเลยนะคะ เหมือนกับตอนที่เราไปวัดที่พม่า แต่ว่าสวยมากค่ะ เป็นองค์ทองทั้งองค์เลยค่ะ สวยค่ะ ทางเข้านะคะ ที่จะขึ้นไปทางที่ไหว้เนี่ย ก็จะมีเหมือนประตูเล็กๆอะค่ะ ซุ้มประตูเล็กๆเป็นก่อนเข้า ซึ่งแค่ซุ้มประตูนี้ก็จะดูโบราณมากเลยนะคะ ดูแบบแค่ดูเห็นซุ้มประตูนี้ก็จะดูเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย แล้วก็จะมี เป็นอักขระเขียนไว้อะค่ะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้ลอกไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะ ค่ะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ มีขนาดยาว ห้าสิบ เมตร กว้าง สิบหก เมตร เป็นแบบอยุธยาตอนต้น ซึ่งมีเสาอยู่ภายในเหมือนที่พี่ละปุ๋ยถ่ายให้ชมเมื่อสักครู่นะคะ วัดนี้ตั้งอยู่บริเวณริมคลองสระบัวทางด้านทิศเหนือของคูเมืองนะคะ ตรงข้ามกับพระราชวังหลวงเดิม ซึ่งสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะคะ วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดเมรุราชิการาม ที่ตั้งของวัดนี้ เดิมคงเป็นสถานที่ตั้งสำหรับสร้างพระเมรุนะคะ ถวาย ถวายพระเพลิงพระศพของพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยานะคะ บนผนังนะคะ จะเป็นเป็นประดับด้วยดาวค่ะ เพดานเป็นงานจำหลักไม้ลงรักปิดทอง ส่วนลายแกะสลัก ในประตูบานนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราถ่ายดูนะคะ จะเป็น ลายแกะสลักด้วยไม้สักหนา เป็นไม้สักที่ไม่มีการนำชิ้นส่วนอื่นมาติดต่อเลยนะคะ องค์พระพุทธนิมิตองค์นี้นะคะ ที่เป็นพระประธานที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ คือพระ วิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ ชื่อท่านค่อนข้างยาวนะคะ จัดเป็นพระพุทธรูป ทรงเครื่องสมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในขณะที่มีความงดงามมากที่สุด ส่วนสูงประมาณ หก เมตรค่ะ หน้าตักกว้าง สี่จุดสี่ เมตร หลังจากมีการบูรณะวัดแล้วใช่ไหมคะ จะมีการเอาแชนเดเลียร์ขนาดใหญ่มาติดตั้งไว้สวยงามมากเลยค่ะ ซึ่งของจริงนี่ใหญ่มากนะคะ แต่ที่เราเห็นเล็กๆนี่เพราะว่าเขาอยู่สูงมากค่ะ อยู่ติดเพดานเลยนะคะ มาทำบุญถวาย ผ้าห่มอะค่ะ เป็นผ้าห่มให้หลวงพ่อพระพุทธนิมิตนะคะ
เดี๋ยวพ่อมาตั้งนะโมขึ้นสามจบกันนะครับ มาตั้งนะโมพร้อมกันเลยนะครับ
ตั้งเลยไหมคะ
ตั้งนะโมพร้อมกันเลยนะครับ
ตั้งนะโมเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจจะกล่าวตามนะครับ ยัคเคปันเตสังโฆ
ยัคเคปันเตสังโฆ
ปฏิชานาโต
ปฏิชานาตุ
มะยัง
มะยัง
อิมังรัฏฐัง
อิมังระถัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปูชนะถายะ
สังฆัสสะ
สังฆสะ
นิยาเทมะ
วิยาเทมะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่หลวงพ่อพระพุทธนิมิต
ข้าแต่หลวงพ่อพระพุทธนิมิต
วิชิตมารโมลี
วิ วิชิตมารบดี
ศรีสันเพชร
ศรีสันเพชร
บรมไตรโลกนาถ
บรมไตรโลกนาถ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ปัตนาวีและรัตนานันท์
บอกชื่อตัวเรา
บริษัทพีเบอรี่ เก้าสิบเก้า กิโลเมตร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าห่มหลวงพ่อนี
พระห่มหล้วงพ่อนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการห่มผ้าหลวงพ่อนี
ขอ้การห่มผ้าหลวงพ่อนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีบรรดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดิกาลและนานเทอญ
น สาธุทุกคนตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะ
สาธุ ค่ะ
ขอบารมีหลวงพ่อพระพุทธนิมิตเจ้าค่ะมีความสุขความเจริญทำธุรกิจอะไรให้เจริญรุ่งเรืองมั่งมีเงินทองนะขอบารมีหลวงพ่อก่อนนะครับ
บารมีหลวงพ่อ ค่ะที่รอบๆบริเวณโบสถ์นะคะเขาก็จะมีใบเสมาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะแล้วใบเสมาเนี้ยจะทำมาจากหินสีเขียวเหมือนกับด้านพระประธานที่อยู่ด้านโบสถ์เล็กเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่เราไป ชมมานะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามเก่าแก่ของใบเสมารอบโบสถ์กันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบเสมาคู่นะคะแล้วก็จะมีผ้าสีเดี๋ยวเราเดินไปนะคะเราจะเห็นว่ารอบๆอ่ะจะมีใบเสมาอยู่เป็นระยะ ทางด้านกลางโบสถ์ค่ะ ก็จะมีใบเสมาอยู่อีกคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทางด้านท้าย ทางด้านท้ายโบสถ์ก็จะมีคู่หนึ่งคือจะมีทุกมุมเลยนะคะแล้วก็จะขนาบข้างด้วยตรงด้านกลางค่ะ พอออกมาท้ายโบสถ์นะคะทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นมีเจดีย์เก่าแก่มากเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเจดีย์เก่ากันนะคะ
พระกุเงินห้าร้อยปี
อันนี้เป็น
เห็น
พระพุทธรูปบุเงินทั้งองค์มีอายุกว่าห้าร้อยปีคือหลวงพ่อขาวนะคะแต่ว่าตรงข้างๆหลวงพ่อขาวอะค่ะจะมี
ต้นไทร
ต้นไทรใหญ่มากค่ะขนาดใหญ่มากๆต้นโพค่ะต้นโพขนาดใหญ่มากแล้วก็จะมีเจดีย์เก่าแก่โบราณค่ะ
ต้นโพต้นโพ
ซึ่งเจดีย์นี้ก็คือปูนที่ได้ปิดไว้ก็ได้ลอกออกอะนะคะก็จะเหลือเป็นอิฐให้เห็น แต่ก็จะดูเก่าแก่ดูแล้ว ที่รอบๆฐานอ๋อ จริงๆแล้วอะเจดีย์เนี่ยจะมีสามองค์นะคะ ทุกคนเห็นไหม
แต่ต้นโพเนี่ยปกคลุม
แต่มีต้นโพเนี่ยค่ะ เข้ามาปกคลุม
พระเจดีย์
รากโพเนี่ยก็จะคุมเจดีย์องค์แรกอะค่ะ มิดจนตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามีเจดีย์นะคะ เราเข้าใจว่าเป็นต้นโพอย่างเดียว แต่พอมาดูใกล้ๆแล้ว โอ้โห เนี่ยค่ะ เห็นทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีฐานเจดีย์อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ยอดเจดีย์ก็ยังอยู่ คือเจดีย์ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับสององค์ที่เราเห็นเลยค่ะ แต่ว่าต้นโพ เขาก็จะโอบล้อมรอบเจดีย์เลยค่ะ เหมือนกับประหนึ่งว่ารักษาไว้อะค่ะ ไม่ให้ไปไหนเลยเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือน เหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ ทางพุทธศาสนา เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาล้อมได้แบบ ได้แบบ รอบมากค่ะ เหมือนโอบกอดเจดีย์นี้ไว้ไม่ให้สูญหายไปไหนเลยค่ะ อ๋อ พี่ละปุ๋ยเห็นอะไรบางอย่างนะคะ คือมีมีรูปรูปพระนะคะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะซูมให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นเศียรพระค่ะ โผล่ออกมา โผล่ออกมาจาก ร่องโพอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลวงพ่อขาวกันนะคะ มานะคะ จะมีน้องน้อยนั่งขายปลาตะเพียนอยู่ แล้วเขาก็เรียกเราให้เราซื้อปลาตะเพียน เขาบอกว่าเอาไปถวายหลวงพ่อได้ค่ะ อ๋อ ที่แท้ก็คือถวายหลวงพ่อขาวตรงนี้เองนะคะ เพราะหลวงพ่อขาวอ่ะน่าจะชอบปลาตะเพียน เพราะดูจากที่ลักษณะที่มีคนเอามาถวายแล้วอะค่ะ หลวงพ่อขาวเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็บุด้วยเงินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ
แล้วก็นั่งไหว้ล่าง
นี่ค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อขาวค่ะ
เจ็ดแผ่นเงินองค์จำลอง
อันนี้เป็นองค์จำลอง
องค์นี้องค์จำลองสำหรับแปดแผ่นเงิน
อ๋อ แล้วองค์จริงอยู่ไหนคะท่าน
องค์จริงองค์ใหญ่ห้าร้อยสิบแปดปี
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ องค์นี้เป็นองค์จริงค่ะ
เพิ่งบูรณะเสร็จ
สวยงามมากเลยค่ะ
เป็นเนื้อเงินทั้งองค์
เป็นเนื้อเงินทั้งองค์สวยมากเลย
ด้านในท่านเป็นทองสำริด
อ๋อ ด้านในเป็นทองสำริดและเคลือบด้วยเงินค่ะ
ใช่
ท่านผู้ชม ค่ะ บุทองสำบุด้วยเนื้อเงินสวยมากค่ะ สวยงามมาก ผ่องมากเลย ค่ะ พี่ละปุ๋ยก็ขอจบคลิปที่พามาไหว้พระแล้วก็มาชมวัดหน้าพระเมรุแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ